สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่แม่ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่ตั๊กมาพร้อมกับก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าค่ะ แบบนี้นะคะ แม่ตั๊กซื้อมาในราคาก้อนละแปดบาทนะคะบางร้านเขาก็จะขายสิบบาทนะคะ
เดี๋ ยว
ถูกมากๆเลยแล้วก็คุ้มค่ามากด้วยนะคะ เพราะแม่ตั๊กเนี่ยไม่ซื้อเห็ดที่ตลาดนะคะ เพราะว่ามันไม่สดกว่าเราจะไปซื้อมันก็บานมันก็เหี่ยวแล้ว อันนี้พอดอกตุ้มๆออกมาจากตรงนี้นะคะก็มาทำกับข้าวแล้วจะอร่อยมากเลย
แล้วก็มีออกมากันสีขาว
หรอ มันเป็นสีขาวเหรอลูก มันก็จะสดแล้วก็ทำกับข้าวอร่อยนะคะ แล้วก็ เวลาที่เขาขายที่ตลาดเราก็ไม่รู้ว่าเขา
เรียกว่ามันกินได้
ใส่อะไรเพื่อให้เห็ดมันสดหรือเปล่านะคะก็ไม่กล้ากินเนาะ
ให้มันกินได้ให้มันกินได้
แม่ตั๊กก็จะมาสอนวิธีการนะคะ แกะถุงเชื้อเห็ดนะคะ อ่า เชื้อเห็ดเนี่ยถ้ามันเชื้อเต็มเชื้อเดินดีนะคะ มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้
สองสองสอนมา
สีขาวแบบนี้ทั่วเลยนะคะ
สอนมา
ทั่วทั้งห่อเลยนะ
แล้วใส่มันแอปเพิ่มคือ
มันก็จะขาวๆนะคะ มันก็จะมีจุกแบบนี้ ด้านบนมันก็จะมีอ่าสำลีนะคะ ปิดเอาไว้หรือว่าเป็นใยผ้าสักอย่างเนาะ แล้วก็ออกเลยนะคะ เอาออกเลย ชึบ อ่า มันก็จะมีเม็ดข้าวฟ่างอยู่ข้างในนี้นะคะ เราก็ใช้ช้อนนะ ปลายช้อนที่เช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้ว มีเด็กมากวนด้วยหนึ่งอัตรา ปลายช้อนเช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะ ก็ ควักควักเอาเม็ดข้าวฟ่างออกนะ แต่ไม่ต้องเอาออกลึกนะคะ ออกตรงผิวๆมันนะคะ แค่นี้
แม่ออกมาแล้ว
ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปไว้ในโรงบ่มเห็ดของเรานะคะ อันนี้คือโรงบ่มเห็ดของแม่ตังนะคะ ทำเป็นชั้นวางแล้วก็เอาผ้าคลุมนะคะ ให้เขาอยู่มืดๆชื้นๆรดน้ำเช้าเย็นนะคะ น้องสวนแม่ยืมก่อนครับ อ่าทำแบบนี้นะ แกะแกะออกนะคะ เอาเม็ดข้าวฟ่างออกประมาณนี้ อ่า
ออกแล้ว
ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะคะ เอาไปวางไว้ตรงที่เราบ่มได้เลยนะ
อ้าวค่ะ
อ่า เดี๋ยวแม่ตั๊กพาไปดูโรงบ่มของแม่ตั๊กนะคะ ตรงนี้ รกนิดนึงชื้นๆแฉะๆนะคะ เดี๋ยว ขึ้นก่อน อึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้นะ เห็ดมันไม่ออกหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่ามันร้อน อันนี้คืออุ๊อุ๊อ่ะแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือ ล็อตแรกนะคะ อันนี้คือล็อตสอง เชื้อเพิ่งเต็ม แม่ตั๊กเพิ่งแกะ อันนี้แกะนานแล้ว เก็บเห็ดกินได้สองรอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นอากาศก็ร้อน แดดเปรี้ยงๆเลยเลยไม่ออก ฝนเพิ่งตกเมื่อวานกับวันนี้นะคะ เห็ดก็จะเริ่มใกล้ๆออกละ เดี๋ยวเห็ดออกเป็นแบบไหน แม่ตั๊กจะมาถ่ายให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ เวลาที่มันออกเนี่ย มันก็จะมีขาวๆขาวๆเป็นปุ่มๆปุ่มๆปุ่มๆเล็กๆนะคะ อยู่ตรงเนี้ย แล้วมันแค่สองวันเท่านั้น เห็ดก็จะบานเต็มเลยนะคะ อ่า เอาไว้นี่ค่ะ อุ้ยยุงยุงยุงต้นสนยุง นี่โอ้โหแกะเป็นด้วยอ่ะใช้ได้ใช้ได้อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดนะ รอวันที่เห็ดออก มีอันไหนใกล้ออกบ้างไหมแม่ตั๊กจะให้ดู
มันตรงนี้มันเต็มแล้วมันจะมีมันไม่เต็ม
มีแต่เชื้อกำลังเดินแต่ว่าเห็ดยังไม่โผล่มานะคะ อ่ะปิดไว้ตามเดิม คลิปนี้นะแม่ตั๊กลาไปก่อน วันไหนที่เห็ดมันเริ่มบานออกมาเล็กๆๆๆแม่ตั๊กจะถ่ายให้ดูนะคะ เผื่อมีใครอยากดูว่าเห็ด
กองกองกองครับมาครับถึงนะ
มันออกมายังไงเนาะ <laughs> ครับ คลิปหน้านะแม่ตั๊กจะพาไปบ่มกล้วยแบบวิธีธรรมชาติไม่ใช้แก๊สว่าทำยังไงค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ